มากินเหยื่อเนาะ ชมบรรยากาศค่ะ น้ำนิ่งๆ ดีจังเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลม นั่งเงียบๆกัน รอดูปลามากินเหยื่อเนาะ ชมบรรยากาศค่ะ น้ำนิ่งๆ ดีจังเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลม ตกกันไปเรื่อยๆค่ะ บ่อกว้างค่ะ น้ำนิ่ง บ่อเดิมค่ะ ยังไม่เลิกตกกันเลยค่ะ เขามีตกกันทุกวันค่ะ ที่ชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ นั่งเงียบๆกัน รอดูปลา มาดูน้ำใสๆค่ะ ฝนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ มากินเหยื่อเนาะ ชมบรรยากาศค่ะ น้ำนิ่งๆ ดีจังเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลมเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ตกกันไปเรื่อยๆ ใครว่างก็มานั่งเล่นได้นะคะ ของหมู่บ้านค่ะ เขามีรายการตกปลากันอยู่ค่ะ คนหลายอยู่ค่ะ อยู่รอบๆฝั่งบ่อเลยค่ะ นิ่ง ของหมู่บ้านค่ะ เขามีรายการตกปลากันอยู่ค่ะ เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ มากินเหยื่อเนาะ ชมบรรยากาศค่ะ น้ำนิ่งๆ ดีจังเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลม คนหลายอยู่ค่ะ อยู่รอบๆฝั่งบ่อเลยค่ะ นิ่ง เขามีตกกันทุกวันค่ะ บ่อเดิมค่ะ ยังไม่เลิกตกกันเลยค่ะ คนหลายอยู่ค่ะ อยู่รอบๆฝั่งบ่อเลยค่ะ ตกกันไปเรื่อยๆ ใครว่างก็มานั่งเล่นได้นะคะ เขามีตกกันทุกวันค่ะ ที่ชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ มาดูน้ำใสๆค่ะ ฝนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ เขามีรายการตกปลากันอยู่ค่ะ เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ มากินเหยื่อเนาะ ชมบรรยากาศค่ะ น้ำนิ่งๆ ดีจังเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลม บ่อเดิมค่ะ ยังไม่เลิกตกกันเลยค่ะ มาดูน้ำใสๆค่ะ ฝนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ ตกกันไปเรื่อยๆ ใครว่างก็มานั่งเล่นได้นะคะ มาดูน้ำใสๆค่ะ ฝนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยวชมบ่อสาธารณะ เขามีตกกันทุกวันค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ เขามีรายการตกปลากันอยู่ค่ะ เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ของหมู่บ้านค่ะ เขามีรายการตกปลากันอยู่ค่ะ เขามีตกกันทุกวันค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ เขามีรายการตกปลากันอยู่ค่ะ มาดูน้ำใสๆค่ะ คนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ มาดูน้ำใสๆค่ะ คนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ เขามีตกกันทุกวันค่ะ ตกกันไปเรื่อยๆ ใครว่างก็มานั่งเล่นได้นะคะ ตกกันไปเรื่อยๆค่ะ บ่อกว้างค่ะ น้ำนิ่ง ที่ชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ บ่อเดิมค่ะ ยังไม่เลิกตกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยวชมบ่อสาธารณะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ นิ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยวชมบ่อสาธารณะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ตกกันไปเรื่อยๆค่ะ บ่อกว้างค่ะ น้ำนิ่ง ตกกันไปเรื่อยๆ ใครว่างก็มานั่งเล่นได้นะคะมาดูน้ำใสๆค่ะ คนตกเบ็ดเขาไม่เสียงดังกันค่ะ บ่อเดิมค่ะ ยังไม่เลิกตกกันเลยค่ะ นั่งเงียบๆกัน